เร่งกันเร่งนะครับ ไม่มานะ เร่งนี่เร่งสุดแล้วปุ๊บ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 เลย เร่งไม่เดินนะครับ เร่งไม่เดิน เวลามีปัญหาสังเกตเวลาบิดคันเร่งนะครับ เวลาในการฉีดเปิด 11 millisec เลย เห็นไหมครับ 10 11 เลย คือช่วงที่มีปัญหาเนี่ย นะครับ เปิดนานเลย อ่ะ เดี๋ยวมาใส่กันครับ ครับ ทีนี้เรามาลองนะครับ ล้างหัวฉีดดู เมื่อกี้ดูน้ำมันนะครับ ฉีด มันก็เปิดนานไปหน่อยนะครับ มี ฝอยหนาๆไม่ละเอียด นี่นะครับ เราทดสอบนะ ลองดูการฉีดน้ำมันนะครับ กดปุ่ม สตาร์ทครับ เห็นไหมน้ำมันฉีดนะครับ ล้างน้ำยาออกมา กดหยุดครับ กดโอเค เริ่มทำงานนะครับ ดูการฉีดนะครับ นี่บางทีมีการสะดุดบ้างเนาะ กดโอเคครั้งนึงมันก็จะหยุดนะครับ นี่คือการล้างแบบ ต่อมาล้างข้างนอกครับ คือที่ มันจะไม่เข้าไปในเครื่องยนต์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าใช้ได้ไหม เร่งมาปกติแล้วนะครับ มาดูข้อมูล รอบลมเบา การฉีดน้ำมันรอบลมอยู่ที่ 1,900 ตอนนี้ก็การฉีดน้ำมันอยู่ที่ 2.8 2.9 ถือว่า ในรถออโต้ปกติอยู่ประมาณ 3.2 นะครับ 3.1 ถึง 3.2 นะครับ คือ ตอนนี้ฉีดการเปิดสั้นลง แสดงว่าหัวฉีดสะอาดขึ้นแน่นอนนะครับ ให้ดูการเปิดนะครับ เวลาในการเปิดน้อยลงกว่ามาตรฐานนิดนึง นะครับ 2.2 2.3 millisec อัตราส่วนผสมสังเกตนะครับ จะวิ่งอยู่ที่ 13 14 15 นี่คือปกตินะครับ อัตราส่วนผสมน้ำมันอากาศ โอเค จากเมื่อกี้นะครับ อยู่ประมาณ 10 ซึ่งตอนนี้สังเกตว่าบางลงแล้ว นะครับ การฉีดก็จะดีขึ้นไม่หนา หนาก็บิดไม่ขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับ มันหนา ได้บิดไม่ขึ้น แต่นี้การฉีดปกตินะครับ ดู อัตราส่วนผสมนะครับฉีดวิ่งอยู่ 14 15 ต่อ 1 14 15 โอเคนะครับ การฉีดอยู่ที่ 2 คือเปิดสั้นลงครับ หัวฉีดสะอาดขึ้น น้ำมันก็เลยใช้เวลาการเปิดหัวฉีดสั้นลง รอบเบา1,600 1,700 ก็อยู่ในรอบเบาปกติของออโต้นะครับเร่งมาปกติครับ โอเค หายครับ แค่ล้างหัวฉีดนะครับ แค่ล้างหัวฉีด เครื่องมือที่ช่างยุคใหม่ปฏิเสธไม่ได้คือต้องมีครับ นี่ล็อกเกอร์ API Smart Garage นะครับเทวัดแรงดันปั๊มครับ เราจะได้รู้ ว่าระบบหัวฉีดทำงานยังไงนะครับปั๊มสกปรกไหมแรงดันพอไหม และ ผลิตภัณฑ์ครับทำความสะอาดต่างๆ FI Cleaner System นะครับ สิ่งที่ช่างยุคใหม่ ที่ซ่อมนะครับต้องมี นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ปัญหาจบครับ อย่าแนะนำคอมเมนต์มาได้ อยากให้ทำคลิปเรื่องอะไรนะครับ อยากรู้เรื่องไหนสามารถสอบถามกันมาได้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมสอบถามมันได้ครับฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไว้ด้วยนะครับ สินค้าดีจึงบอกต่อเพื่อนๆช่างทุกคน เจอกันคลิปต่อไปครับกับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ